สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ้แดงมาที่ วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามได้ยินข่าวว่าเห็ดออกค่ะท่านผู้ชม เห็ดออกแล้วไม่ออกเพิ่นว่า อันเพิ่นล้อมอันนั้นไว้ มาย่ำเหมือนเรื่องคำๆค่ะท่านผู้ชมหาโมงนะ โอ้ พากันมากกับโมได้ยินข่าวว่าเห็ดออกมีตัวเลขอยู่วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม เบาแห้งมาลักทายดำ ปู่จะว่า ข่อย ปู่สิบดาเฮาบ่ เห็นบ่เห็นบ่
เอาไปแกงซะ
มันแกงได้อยู่บ่เห็ดตะปู
บ้าผู้ข่อยแกงใส่กับปันหน่อไม้
ไผละแกง
อุ้ยผู้ข่อยถามไม่ด่าแน่ผู้ข่อย
ไผผ้าแกง
โอ้มากินน้ำเธอเด้อ
แกง
ยันเห็นตะข้อ
โอ้ท่านผู้ชม
นี่นะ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 นี่แม่พี่แกนนี่
อยู่ทางปุ่นบ่
เห็นบ่น่ะ
เห็นมาเบิ่งนี่ดูนี่
พี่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 
ใช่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 
พี่เป็นบ่ลุยเห็นเด้พี่
ไป
ศูนย์บ่หั่นน่ะศูนย์หยังนั่น07 บ่นั่น
นั่นศูนย์หยังเบิ่งเกิ่งอยู่นั่น
ใช่
นั่นศูนย์หยัง
ขามันนั่นดิ
ขามันศูนย์หยัง ศูนย์หยัง
ใส่มาสี่ดู อยู่เทิงๆบ่อ๋อนี่ อ๋อ
แม่นศูนย์หยังนั่น
มันบ่เป็นตัวเลขดอกนั่น
นั่นเป็นตัวหยัง
คันมัน
อ้าวอีอันนี้แม่
คันเป็นตัวเลขมันต้องเป็น อยู่ลายของเฮ็ดเอง
แม่นอีหยังนั่นเอาแม่ด่าเบิ่งดู
เออ
ผู้เพิ่นมีดวงมีวาสนาเบิ่งดู
อุ้ย เขาเห็นเป็น 75
แม่ด่ามันกินได้เด้เนาะ
ได้ข่อยยังเอาไปหมกไปแกง
อยู่หลังมันบ่มีเลขบ่
แกงไปหมกเพิ่นว่าเสียงเฮาว่ามันกินได้
ข่อยยังเอาไปแกงหน่อไม้อยู่มื้อ
อยู่หลังมีเลขบ่
จากเบิ่งดูหลังมันก็ลายอำไอสิว่าบ่เลขตัวใด
เพิ่นว่าสิเฮ็ดบ่ให้เฮ็ดติเพิ่นว่าสิ แกะ
ให้เจ๊แดงมาทายถ้ำมาสั่นมาเช้าก็หัวว่าซั่น
บ่ปู่ว่าบ่
ปู่ว่า
นะ
อ้าวอยู่กับดอกเห็ดละหมู่เจ้าว่าซั่น
เพิ่นเว้า ยังเป็นตัวเลขอยู่ดิดา
ดอกเห็ดเด้อว่าซั่นให้ยายแดงมาทายถ้าเว้าแล้วก็หัวอีกขึ้นมา
<laughs> ธรรมดาอีหลีติ
มาทายอีหลีบาดนี่
เดี๋ยวโดนด่า
เฮ็ดก็เจ็ด มัน
นี่แหมเออเด้อ
ตุปูมันก็เป็นศูนย์
อุ้ยแม่นอีหลีพี่
07
07ปักหีบนั่นแหล้ว
70
ด่า นี่แม่ นี่แม่มันเป็นหกอยู่เด้น่ะมันเป็นเก้านั่นน่ะ เอา
เอามันคืออวยไปจังซั่นบัดนี้บ้านเมียง
เนาะ
มันก็เป็นเฮ็ดอยู่แหละแต่ว่ามันจักเรียกเรียกมาตัวเด้อ อ้าวโปรดภัยนี่เถินเจ้าที่
อ้าว
นี่แม่นี่แม่
อย่างว่า
ดอกใหญ่ปานนี้ขึ้นมากับตุปูก็เฮ็ดทำไมดันตัวเลขน่ะ
นี่แม่เฮาว่านี่แม่ นี่แม่นี่แม่
มันเคยถือเคยได้เพิ่นก็สิว่าให้อยู่บ่
นี่แม่คือตัวเลขอยู่นี่แม่
ถือดอกคือบ่เนาะ
ตื้อเป็นเลขหัวกับหลังนี่แม่
ปูนเอาเสียงกระดอกเห็นจังหวะนี้
เอามาเบิ่งซอยกันนี่นะ
เบิ่งเถอะแม่
เออมันแค่สิมีบัก
คือ 73ล่ะ
หึ
นี่คือ3อันนี้คือเลข6นี่ เลข6หรือเลข9กับหัวนี่แม่
เฮาบ่ได้ใส่แว่นเฮามันสิได้เห็นเฮาแว่น
เพราะว่าเป็นเลข 9เลย อยู่หลังมันบ่มีบ่
เบิ่งนี่อยู่หลังมันนั่นน่ะ
บ่เห็น
ผู้ใดมาเขียนไว้ซั่นนี่
หลังมันนั่น
อยู่หลังบ่เห็น
ผู้ใดเขียนไว้
เอ้าก็สิหมดสิแมวจัก
นี่
กับ
ว่า
บ่มีไผ
มดแม่
เลขมัน
ขี้เขียนเด้อ
งตัว
นี่เด้แม่งบ่
เพิ่นอ้อมไว้อย่างดีเพิ่นจะไม่เขียนจั่งใด
ก็สิหมดสิแมวแม่ง
เพิ่นสักไม้อ้อมไว้เห็นบ่
อธิษฐานอีกไปมื้ออื่นค่อยมาทายอธิษฐานจิตอีกมื้อแลง ให้พวกให้พ่อ
ถูกกระเทียนนั่นเด้อมอมมื้อแรงนี่
เฮ็ดน้ำสูงติ
ใส่ละมอม มอมมาเขียนไว้ให้
เดี๋ยวกูสิบอกมอมมาเขียนตัวเพิ่นไว้อยู่ดอก
ตัวกับตัวตัวมันออกเด้อติ
มอมมื้อแลงมาเขียนตัวให้อั่นมอมให้ยายนี่เด้อ
ใส่ละมอม
ให้คุณแม่นี่เด้อแม่นี่เด้อนี่
อยู่ใส่ละมอม ที่กิ่งเห็ดมันต้องออกอยู่ขาหรือตรงจอมจังซี่เนาะ
จักแหน่ พัดลมจ้ะ เป็นงานเนี่ย ปากโอ้ยมือเซเว่น
เห็นบ่ท่านผู้ชมเบิ่งซอยกัน เป็นเลขหยัง
ถูกไฟหมันมันจะไปยืนอีหยังตัวใด
เบิ่งเลยเบิ่งเลย
ไปสี่ไว้นะมันเป็นดังเลย
เบิ่งเลย
เบิ่งซอยกัน
หมอลง
ผู้ข่อยบ่เห็นเนี่ยมื้อเช้ามันมาพูดว่าพูดเด้เอา
ตัวลงทางใต้ด้วยขามองขานี่
อื่นเช้ามันก็สิวาด
ขาพี่บ่
ลงขาติดดินนั่นตัวเอาตัว
คำข้ามันบานมือเก้อของมือ
ทางพุ่น
ลงทางใต้มองขาติดดินทุกโพนดู
อื่นเช้านี่บัดนี้
มันบ่บานเด้
อ้าวบัดข้ามันบาน
มองขาติดดินก็มี นี่แม่เลยนี่แม่มันอยู่ตึงติดดินนี่แม่
ที่ดาวอาจารย์คุณดวงมันจะก็เห็นคุณได้ใช่
นี่แม่ นี่แม่นี่แม่
อ๋อ
นี่แม่
ตัวใดล่ะ
นี่แม่นี่แม่
อืม
เบิ่งใต้เห็ดเด้
มันไปเป็นมืดมืด
ลีลีคือลีออกสั่น
เด้ นี่ต้องมาเบิ่งนี่
ไปเบิ่งเดี๋ยวนี้
นั่นแม่นี่แม่นั่นแม่
เบิ่งนี่
นั่นเป็นเงาดำๆอยู่
นั่นแม่ นั่นแม่นี่แม่
เอาขึ้นมาใหม่
บ่มันเป็นอีหยังมันเป็น
ขึ้นมาใหม่คันว่าสิขึ้นมาให้มาสูงมาหมานก็ขึ้นมาใหม่ตัวมัน
หมองมันขี้เองน่ะมันเป็นอีหยัง
สัดๆในแม่ล่ะ
มันก็เป็นคือเลขห้านี่ใช่ไหม มันก็เป็นคือเลขห้านี่แม่
มาเบิ่งเลขนำกัน
ห้าหยัง มันเป็นคือเลขห้านี่แม่
เห็นเฮา 86 86บ่ทางนี้ นี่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 
อืม
นี่นะนี่นะ
ยังงานเดียว
เดี๋ยวละ
จะเอาจะไปแท่งมันมันสิเห็นเป็นด่าง
นี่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 
86ป่ะ
โอ้
นี่นี่นี่
ขึ้นมาอีกกันบ่ขึ้นไปอีกกันบ่
เออนี่ไงเออขึ้น
มาเบิ่งดูสี
ชิดเลยนะ
โอ้เนี่ยขึ้นไปอีกเข้มดอก
ตามัน
นี่ไหม
นี่แม่คือเขียนไว้อยู่นี่ นี่อยู่นี่คือเขียนมันเขียนไว้
คือขีดไว้นี่เด้
นี่คือขีดไว้
ขีดไว้ทั้งไต
สีเบิ่งดู คือใส่แดงเป็นตาน่ากลัวแท้ละแดงแดงมาแรงด้วย
แหงมาเลย
เบิ่งซอยเพิ่นแหน่นี่
มีคนบ่มีดวงผู้ข่อยเห็นเบิ่งก็บ่เห็นดอก
เบิ่งจังมันคือเป็น สามเบิ่งจังมัน
แต่ว่าคือจังงั้นเพิ่น
ขึ้นใหม่
คือเป็น
ว่า
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
คือจังเจ๊แดงเพิ่นขัดพระนั่นเห็นบ่
ห้า
อืม
เพิ่นขัดพระเจ๊แดงเฮาก็มันก็ได้เด้
คือเป็นห้า
เออ
28
เป็นตัว
64นั่นน่ะเอองวดเกินเกินงวดนั่นล่ะ
งวดขัดพระนั่น
งวดขัดพระนั่นล่ะ
มันเคยออกมันก็ออกเขาได้หม้องใดเคยแม่นมันแม่นเด้
งวดขัดพระ64เครื่องค่าดินั่น
อืม
ซื้อเครื่องค่าก็ซื้อ
อืม
ซื้อไว้หลายแล้ว
อันนี้ไล่มันก็ไล่อยู่นี่
งวดนั้น
ไล่มันก็ไล่เป็นเลขหาคือเก่านี่แหละมันก็เป็นเจ็ดมันก็เป็นหาคือเก่านี่แหละนี่
มันเข้ามาหลายหม่องปู 364กะ 64 บัดนี้
มันก็สิมีแต่ตัวเก่าที่เลขอยู่นี่
ขัดพระกะ64
เฮาสิ นี่ มันก็คือเจ็ดก็คือหาคือเก่านั่นล่ะนี่
มันเบิ่งบ่คักดอกมันต้องขยายจังเห็น
ขยายปันไดนี่เห็น
บ่
ขยาย
บ่นี่
ว่าเพิ่นเฮาเบิ่งนี่บ่เห็น
ต้นจุนเขามาจนว่าจำ
น่ะ
บ่เฮาเบิ่งเห็นบ่เห็นน่ะ
เออก็คัดพาตรง
ก็เขียนอหย่างละเนาะก็บ่เคยเห็นเห็ดก็ได้มัน
ฉันก็ถ่ายรูปไว้
อ้าวก็ดวงเพิ่นเนาะ
หมองเคยมีมันก็มีหมองเคยถือก็ถือเด้หมองเคยบอกถูกก็ถูก
เอาใกล้ๆด้วยจูใกล้ๆด้วย
ไก่มันก็ลายแล้วเนาะ
ง่ายใกล้หลาย
บ่ตอนว่าข่อยคือเห็นอยู่ซั่นเนาะ
เอาเจ้าที่เอ้ยแสดงอำนาจออกมาเบิ่งกันน่ะ
เจ็ด เอาเบิ่งดูนั่น นี่เด้
ข้าได้มาใส่บุญกฐินนี่
74 71 ก็ได้นั่น
เดี๋ยวมาเฮ็ดมาสร้างเด้
ผู้ขาจะได้ใส่บุญกฐินได้นี่
นี่แล้วถอยมาดิถอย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 
จะได้สร้างวัดสร้างว่าน้ำกันได้นี่เนาะ
ถอยคือขึ้นขึ้นขึ้นเออ
ปึ้ง เพิ่นนี่
นี่เด้
บึ้ม
71
อ๋อ
มอม 71 อ่ะเออนี่
ทางเทิงนี่วะ อ๋อ
71เนี่ย
บุญสุดท้ายนะ
71ใช่ไหม
เป็นเลขเจ็ด
ถ้าซื้อมาคือ
เออ
เออ
บ่ค่อยได้เพิ่น
71
ตัวเดียวที่เหลือเพิ่นบ่หลายตัว
อืม
คอยว่าเป็นเลขหก
มือสุดท้ายบอกว่ามือสุดท้าย
เอาสามตัวงวดสุดท้ายรถมอมได้สร้างศาลาคนละเป็น50,000 50,000
โป๊ะสุดท้ายแล้วจ้ะ
แห่ต้นไผต้นมันเนาะพี่ 50,000 50,000เข้าวัดไผวัดมันนี่สร้าง
อืม โอ้ยหยายาวอีกแล้วเนี่ยเออ
ต่อมาได้อีกสองห้องเนาะ
ไว้ถอนแล้วเมียไทย
โอ้ยถอนมาได้เราไว้มันบานมืออื่นเศร้าค่ะมัน
อืมแม่นเทียมันออก
เต็มหลังเดี๋ยวมืออื่นเศร้า
มื้ออื่นเช้าเทียมันออกมา ผู้ชม
ข่อยก็มีแต่กระปุกกระปุกข่อย 20,000
อธิษฐานเอาอยู่วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม
อืม
โชคเฮามีก็เห็นโลดละนี่
จักเหรอ
บางหนึ่งก็หาเก้าเต็มๆเด้อบัดนี้สิออกตัวใดน้อ
แม่นแม่นแม่น สิออกอยู่ตรงดอกหรือตรงขา
เห็นอยู่บ่
ให้เห็นเด้อ ปู่เอ้ยเจ้าที่เจ้าฐานเอ้ย
ดีใจ
ให้เห็นเด้อ
ว่าสิไปแกงตั้งมื้อเช้านี่กูยศไปเกแดงก็
<laughs>
ไปแกแดงตายตั้มรัว
บ่ให้เจ๊แดงทายทำ มาอื่นเช้ามาเบิ่งใหม่บ่
มื้ออื่นจะมาเบิ่งใหม่
เทียบปู่มาเขียนใส่ให้
อ้าวบัดข่อยบอกมอมมาตัวไว้แล้ว
ก็เลยบ่คาดว่าใจดีแล้วมาเขียนไว้มอมบักเด้อนางเด้อเด้อเป็นไง
เนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งไว้เห็นตัวใด
สงสัยมีผู้จุด 07แม่อันนี้มันว่า ตะปูปื้อมันเป็นศูนย์
แม่รู้บ่ถือเลขจักเทีย
เพิ่นเห็น07ว่าซั่น เห็น07แต่เจ๊แดงบ่ทันได้มาฮอดพุ่นนะ นี่เห็นตรงนี้ เห็น4คือเห็น14
นั่น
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 แย่งไปแย่งมา4เมืองเกิงอยู่ท่านผู้ชม
นั่น
นี่
ขอเอาตัวมันเคยถืออยู่
หนึ่งไทยสี่ไทย เป็นบอสเจ้าว่าเนี่ย เป็นหนึ่งหรือเป็นหกนี่ นี่มาเบิ่งในกล้องมาเบิ่งในกล้อง สี่ไทย
อืม
แล้วก็หนึ่งไทย
ห้า ห้า
ใส่ละขอด
ห้าหนึ่ง
โอ้ยยายนี่แม่
ห้า
เฮ้อ
หืม
นี่
นั่นละ
อันนี้เลขสี่ไทยนี่
อืม
อืม
อันนี้เขาว่าหนึ่งไทย
อืม
ภาษีว่าเป็นหาบ่นี่
อืม
เบิ่งหาก็คือความเล่า แต่ว่าเป็นหนึ่งไทย อันนี้ก็หารบ่นี่ ตั้งแต่นี่หารบ่นี่
อืม
อันนี้ซีนบ่
อืม
154
แฟนคลับก็เห็นแน่ๆหันละออกคลิปออกกันนี่
คือสิเป็นอย่างนี้ โอ้ยแง่งไปแง่งมาเห็นชัดเธอเลยเลยท่านผู้ชม
หมองมันเคยออกมันก็ออกเด้อหมองเคยแม่นก็เคยแม่นหมองมันเคยออกมันเคยแม่น
นี่ 54 หรือ 64 5อันนี้เบิ่งเงาๆก็เป็นห้าเป็นหนึ่งเบิ่งนี่ก็เป็นห้าเป็น โอ้ย สี่ไทย
เอาเบิ่งก็ค่ะ
โอ้ยเบิ่งคักๆเบิ่งเนี่ยเด็กเป็น
อืม
มันเป็น 14หรือ
โศก ไผหมานมันเด้
54 นี่ล่ะ
ขอใส่ปูพานเขาว่าขอใส่แบบมันพานกันแล้ว
ผู้พานติ โอ้ท่านผู้ชมหนึ่งไทย กับสี่ แยกไปแยกมาด่ามาเบิ่งในกล่อง
ขึ้นสัตว์แล้วติ
เธอเลยสัตว์เนี่ยนี่สี่ไทยนี่ อันนี้เป็นหนึ่งไทย แต่ว่าภาษีว่าเห็นหาก็คือหาอยู่นี่
อืม
หาหาอรบิดเด้นี่
อืม
แต่ว่าสี่นี่ไทย แล้วก็นี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืม
หนึ่งสี่
อิหยังย่อยลง เอาคือมีน้ำย่อยลงเห็ดนี่
มันมือเฮาซูนบ่
น้ำตาบ่ย่อยลง
เล็บมือเฮาซูนมั้งตรงนั้น
มีน้ำย่อยปอกๆบ่
อยู่ตรงนั้นเล็บมือเฮาซูน
เอาช่วงมันก็เป็นน้ำบ่เห็ดนี่
อย่าไปซูนมันอ๋อ โอ้เป็นหาสี่หลีเลย
ช่วยลูกช่วยหลานแหน่
สี่คักแท้
บ่
หาอาราบิด
สัตว์มันบ่
หาอาราบิดกับเลขสี่
อืม
ตัวข้างๆกันก็เป็น116โอ้ย14 14
จักมาเกิดจั่งใดดอกบ่ไงนะ
14 14
มาเกิดให้เห็นจั่งใด
โอ้แย่งไปแย่งมาเห็นอีหลีดิ
ยังเห็นสัตว์ติขออันตัว
สี่นี่
บ่อย่าแย่งซื่อตัวอธิษฐานเพิ่น
เฮาขอแล้ว ขอแล้วอธิษฐาน
ขอโปรดขอภัยเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยโปรดลูกโปรดหลาน
เจ้าที่เจ้าทาน เห็นชัดๆเด้อเอ้า
ให้เห็นขึ้นมาชัดๆให้แฟนคลับเพิ่นเห็น
คือเป็นสามสี่
ให้แฟนคลับเพิ่นเห็นให้เพิ่นได้ซื้อได้
ให้เพิ่นได้กินได้ทานนำ
ถือ เพิ่นได้กินได้ทานมา
แห่งสิเป็นบุญกฐินอยู่นี่
แม่น
วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามอยู่นี่
ให้บุญเกิด ให้บุญเกิดตัว
อ๋อผู้ใดเห็นเป็นตัวใด เจ๊แดงเห็นเป็น 14 คันเป็นห้าก็เป็นห้าอาราบิด
ให้บุญเกิด ให้แฟนคลับเพิ่นเห็นถือ
สีก็ไม่ดา
อืม
54
เนาะเต็มเต็มแล้วสี
อืม
แต่เบิ่งอย่างหนึ่งก็เป็น34โอ้ยหาเห็นตัว14ครั้งแรกแล้วนะ
อืม
154
สามสี่กับสามสี่
154เท่า โอ้ยเบิ่งดูเบิ่งสามตัวเห็นสามตัวเลยด่า
อืม สามตัวเลยบ่บัดนี้
14บัดนี้หาอาราบิดทั้งใต้
บอกว่ามันเป็นอะไร
อ๋อท่านผู้ชมว่าตัวใด
พวกว่าสิไปกินต้มไก่มึงอยังเงี้ยมึงน่ะ
พอไปพอมาจะว่าสี่บ่นั่นน่ะเห็นบ่
อ๋อ
สี่ไทยบ่นั่นน่ะ
นั่นแหละว่าสิไปกิน
นั่นตัววันนะ
นี่
ช่วยไม่ด่าไปเยอะละหอดที่นี่
ภาษีว่าหา
กินกระสร้างเด้อซุ่มบ่เป็น
เทิงๆเขาว่าหนึ่งหนึ่งไทยลงมา
ขีดกระตือก
ก็เป็นขึ้นหนึ่งอาราบิด หรือสิเป็นสามบ่นี่ แต่ว่าที่แน่ๆสี่แล้วนะ
ให้
โอ้ย14
ให้เพิ่นแปลโลด
141ไทย
สาธุ
บ่เป็นหนึ่งก็เป็นหก
แน่
มันโค้งลงมาจั่งซี้มันเป็น 14
คือหกก็คือ คือหกก็คือ
14
ไม่หกคือเจ้าใบแหละแม่สุ
อยู่ทางนั้นเป็นหก
เพราะว่ามันขอดทั้งเทิงมันเป็นหกทั้งนี้
อยู่ทางนั้นเป็นขอด
เออ มัน 64 ของเจ้านั่นบ่64สิไปซื้อไสล่ะบาดนี้
แต่ว่าอยู่ทางนี้เป็น
มันก็เต็มเบิดแล้ว
เว้ย 14นั่นแหละ14ไปเลย
นี่หยังขวดขวดอยู่เนาะ
มันเป็นหกคือเจ้าใบเลยแล้วมันขอดมันว่ามันขอดจังซี่
นะ พี่อยู่พี่ เขาเบิ่งทางผีแห่งสัตว์แห้ง
แน่นแน่นเลย
เนี่ยแต่บ่เพิ่นบ่ได้มาเสียบไปเด้อมันขึ้นเองมัน
ดูนะ เอาท่านผู้ชมเบิ่งเป็นไดโศกโศกน้ำกันโศกใส่บุญกฐินวันที่ 17 อยู่วัดป่า
คัก เอาปูนมาปั้นไว้
พุทธรักษาวิมุตตาราม
เอาปูนซีเมนต์มาโอบ
อะไรยังด่าอะไรยัง
โอ้ย
แต่มันเดาปูนซีเมนต์มาโอบไว้
นี่ตัวมาเบิ่งดูด่าสัตว์คัก เห็นบ่นี่14น่ะ นี่ตัวว่าหนึ่งบ่นี่หนึ่งไทย
แม่น
อืม
นี่ก็สี่ไทย
แม่น อืม
อืม
นี่หนึ่งคักซะ
อืม
สัดสัด
เอ้ยเพิ่นให้แล้วตะกี้เพิ่นบ่ชัด
บัดนี้ตัวใหญ่ตัวบัดนี้ เพิ่นให้แล้วอ้อนวอนดูหลายเพิ่นก็เลยเหลือตน
อ่อนว่อนดูแลเพิ่นให้
เบิ่งไปเบิ่งมาพลิกหน้าพลิกหลังเลย
อ้อนวอนเหลือตนเพิ่นก็เลยให้
แน่อีนี่
โอ้ย
ก้มใส่ก้มขวาเพิ่น
เนาะ
อีเลยว่ากินบ่ได้ว่าซั่นเฮาแกง
ก็เลยให้
เอ้ย 14ค่ะท่านผู้ชมที่วัดป่าพุทธรักษานี่ล่ะ
กินบ่ แกงบ่ได้กิน
อ่า
ยกขึ้นมาค่ะตัวเห็นบ่นั่น
ก็ต้องเก็บมาแตะโดนนี่มื้อใดได้โทรมา
นั่นตัวว่าเป็นเลขหกบ่อยู่ทางหน้าสี่นั่น นั่นนะ
แม่น แม่นบัดนี้เป็นตัวงามแต่บัดนี้คือเป็นตัวงามแต่บัดนี้
มันเป็นโตงามเลยดิ พลิกไปพลิกมาโอ้ยเบิ่งไกลๆก็เป็น 14
ให้เพิ่นสิให้อีหลีแล้วล่ะ เพิ่นสิโพดสิไปอีหลีแล้วเจ้าที่เพิ่น
มีท่านผู้ชมว่าตัวใด
ขอดูแลเพิ่นรำคาญเพิ่นให้แล้ว
เออ มันคือขอกูคักเห็นกูคักแท้
อืมคือขอกูกักกูเนี่ยเด็ดดิ
คุณน่ะ
สัตว์แล้วสัตว์ตัวบักง่ายเลย
ชัดชัดแล้ว
เขียนไว้3
ลาเบิ่งตัวใหญ่คือเป็น 34
สัตว์แล้วท่านผู้ชมมัน
ผมก็เคยเห็น 37 370 นี่ก็ไม่เขียนไว้
เบิ่งไกลๆคือเป็น 34แต่ว่ากัน14คือเก่าล่ะ14บ่14ก็64เป็นหนึ่งไทยไหม
ไม่ได้ใครไม่เขียนไว้นี่เลข370
ว้าย โอ้ย
กูก็ถือซื่อๆไม่แต่ว่ากูก็บ่ได้เขียน
ไม่ไปเขียนไว้ซั่นนี่
โอ้ก็สิมีผู้เขียนแล้วแต่มื้อเช้านี่
ป้าหลุยเด็กเขียน
บ้า
ตัวใด
นี่ เขาเขียนแต่มื้อเช้านี่ล่ะ
37 370
อืมใครเขียน
โอ้ยเขาเจ้าเขียนแตะมื้อเช้านี่ล่ะเขียนแล้วก็ห้อยกวดอยู่นี่ เขียนตัวกันออกอีหลีซะละติ
เขียนตัวออกอีหลีเด้อ
เขียนตัวกันมาออกอีหลีซั่นน่ะ
เต้านี่
37 ทะเบียนรถอีเดียนเอ้า
เต้านี่ป้ายว่าฟ้า
ท่านผู้ชมลำๆรวยๆถูกหวยน้ำกัน เฮ้ย เมื่อยก้มเบิ่งเห็ดไรก็ได้ ขอท่านผู้ชมโชคดี ได้1464งวดนี้ <laughs>